มาท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม Sweet Bonanza x max ภาคคริสต์มาสนั่นเองท่านผู้ชม มาทุนยี่สิบเอ็ดเค ทุนเยอะหน่อยนะวันนี้ก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชม เราเน้นทุนเยอะแต่ต้องเน้นแบบลั่นมากท่านผู้ชมเล่นอย่างนี้มันจะแจกหรือเปล่าเราก็ต้องมาลุ้นกันดูนะ ว่าเรากับสวีทแบบนี้มันต้องเล่นแนวไหนมันถึงจะแจก แจกหนักแจกจริงแจกระเบิดเออเฮอเลยอะบอมโอเค เรียบร้อยกินไป โอเค มาเพื่อน ขอดอกสวยๆหน่อย อือหือโอ้ยด้านนอกนี่มันกินดีจริงๆเลยทีด้านในมันไม่ให้แบบนี้บ้างทำไมวะ อย่าอยู่จุดเดิมมาดิอย่าอยู่จุดเดิมดีเพื่อน จุดเดิมมันไม่ควรอะชึบโอเค มาเพื่อนโอ้โหหน้าแพงๆบิ๊กวินไหมเนี่ย หน้าแพงๆอยู่นอกฟรีเกมไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะบอกจริงๆเออไม่ค่อยช่วยเลยหรอก โอเค มาเพื่อนอือหือขอแบบเรียบร้อยได้ปะชึบอือหือมันให้แบบเรียบๆจริงๆด้วยภาคคริสต์มาสเดี๋ยวได้เจอแน่บอกเลยให้อันนี้เดี๋ยวมันได้เจอเดี๋ยวเราก็กล้าซื้ออยู่แล้วอะแพงๆก็จัดไปดิอย่าไปกลัวชีวิตมีครั้งเดียวซื้อให้สนุกซื้อให้ยับซับให้เรียบมาเออดอกแรกผ่านไปดอกสองดอกสามไม่มีอะไรโอเคอย่าแจกน้อยๆพอแค่นั้นแหละที่แอดไม่ชอบก็คือแบบว่าซื้อตั้งแพงให้น้อยแบบนี้มันไม่สมส่วนไม่เท่ากันอะโอเคเพื่อนคูณสามไปเนาะอือหือหวานเจี๊ยบเลยอ่ะให้แค่ห้าร้อยอ่ะสามพันยังไม่ได้ลองด้วยซ้ำมาเบ็ดสี่สิบไอ้นี้มันต้องเจอของแรงมันต้องเจอของแรงอ่ะโอเคสิบล้อหมุนนะฮะผม เฮ้ยเฮ้ย จ่ายหนักๆหน่อยดิ มันไม่ควรเลยอ่ะ กินแบบนี้อะ อื้อหือคูณห้าไปเพื่อน คูณห้า คูณห้าแต่ไม่มีอะไรเลยอะ ชึบ โอเค อือหือ เรียบร้อยดิ นั่นไง มะพร้าวรมแก้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวทุนตั้งเยอะหาย